ไอ้ ถ่ายหัว
ไม่ได้เรา
นี่หัวจูบกันป้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองนางาองะ นางาโอกะ เราจะมาดู
นี่มันทางลงไปรถไฟไหมอ่ะ
ปลาคาร์ฟกันนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งต้นกำเนิดปลาคาร์ฟ นี่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับอันนี้เนาะ เห็นไหมคะเขาทำเป็นปลาคาร์ฟน่าจะเป็น ทางลงไปสถานีรถไฟ หรือเปล่าไม่รู้ นี่ทำน่ารักจังเลย ก็เป็น เมืองที่เดินทางออกมาจาก สถานีรถไฟโอเอโนะนี่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆได้เลยนะเนี่ย ให้เขาทำเป็นปลาคาร์ฟแต่เดี๋ยวเราสักครู่เราจะไป ดูปลากันนะคะ ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน เอ๊ะทำน่ารักไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปยังมิวเซียมดูปลาคาร์ฟนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเมืองโอจิยะ
ซ้ายภาพนี้ซ้ายวะ
สถานที่เราลงนะคะภายบรรยากาศภายในเมืองก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะ เพราะมันเป็นเมืองชนบทนะคะ ก็จะไม่คึกคักเลย นะ เงียบเหงา เราก็ออกมาไกลเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในเมืองโอจิยะ เราอยากชมเมืองเราก็เลย พาเพื่อนๆมาเดินนะคะ ความจริงนั่งแท็กซี่ก็ได้นะ <laughs> แต่อยากเหนื่อยอยากเหนื่อย นี่นะคะ เราก็ระหว่างทางก็ ข้ามแม่น้ำตรงนี้ด้วยนะ ถือว่ากว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย เราเดินตอนกี่โมงรู้ไหม ตอนนี้ 11:13 น. <laughs> แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะ ร้อนอยู่แต่ไม่ร้อนมาก ยังไง อยากชมเมือง นี่นะคะบรรยากาศ ที่โอจิยะ เรียกชื่อยากมาก
อควาเรียม เอาเปล่า ถ่ายให้ โอเคเจอกันนะ
แท นตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ แต่เสียค่าเข้าเนี่ยคนเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ น่าจะ
ฮะ
520 นี่
ไป
แจกอันนี้มาด้วย ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็แจก
สถานที่แห่งนี้นั้นนะคะ ก็มีชื่อว่า Ojiya Nishikigoi no Sato ค่ะ ภายด้านในอาคารที่เราเข้ามานะคะ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ นิชิโกยตัวนี้นะคะ ก็เป็นปลาคาร์ฟที่มีความหลากหลายทางสีสันนะคะ เขาบอกว่าปลาคาร์ฟเนี่ยนะคะ ก็คือทีแรกก็จะไม่มีสีสันเลย แต่เกิดจากการกลายพันธุ์ก่อนค่ะ พอกลายพันธุ์แล้วก็มีสีสันที่แปลกประหลาด แล้วก็มีการผสมพันธุ์กันแบบตามรูปภาพนะคะ ก็ทำให้เกิดสีสันที่มากมายนะคะ ที่ทำให้เราเห็นถึงสีสันของปลาคาร์ฟที่แตกต่างกันไปนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกด้วยว่าจากเริ่มแรกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความรู้มากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ
ไทโช
เขาก็จะบอกใน
โชว่า
ของ
โชว่า
ว่าถ้าปลาสีแบบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ชูกุ
จะมีชื่อว่าอะไร
เขาก็ไม่ได้สายตาทีเดียว
ก็จะมีหลากหลายมากเลยนะคะ ที่จะแสดงให้เราดูนะคะ
จะมีชื่อแต่ละอย่าง
ก็จะมีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
เขาจะบอกนะคะ ว่า ชื่อแบบไหน นี่ ทุกตัวจะมีชื่อเขาก็จะบอกว่าสีนี้ สีนี้ชื่อแบบนี้นะ ลายนี้ชื่อแบบนี้ นี่นะคะ
ถึงแม้ว่าปลาญี่ปุ่นเอ๊ะทำไมสีอะไร
จ้ะ เดี๋ยวเราอันนี้ดูในรูปภาพไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูของจริงข้างใน อันนี้ก็น่าจะเป็น ในเรื่องของการเลี้ยงในบ่อดินเนาะอันนี้เขามีวิดีโอให้เราดูด้วยนะ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงแล้วก็ล่า ปลา โอ้ยดูสีสวยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้เนาะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ระลึกเกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะคะ นี่ ก็จะมีเสื้อมีกระเป๋ามีถุงเท้า เยอะเลย ใครอยากได้กลับบ้านนะคะสามารถ เลือกซื้อได้ ด้านนี้ก็เป็นชื่ออีกแล้ว มีรูปภาพ ก็เป็นแหล่งให้ความรู้เนาะ ในหลังจากดูรูปภาพกันมาแล้วเรามาดูข้างในกันดีกว่า โอ้ว้าวปลาตัวใหญ่มาก นี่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  สวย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 จ๊ะเอ๋ โอ้ยปลาตัวใหญ่มากเลย แต่เอากล้องถ่ายรูปทิ้งไงอะ เฮ้ยปลาตัวใหญ่มาก มากันเต็มเลย จ้าเอ สีสดมากๆเลยดู ตัวนั้นตัวสีทองใหญ่มากเลยนุ่น นุ่นนุ่น ว่ายไปแล้วว่ายไปแล้วว่ายไปแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ยสีสดตัวอ้วนปักเลยอ่ะ นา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  จุ๊บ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  ใครมาบอกเลยไม่ผิดหวังแน่แหละ ตัวใหญ่มาก
เต็มโตตัวนี้น่าจะสวยอย่างของญี่ปุ่น
สวยเวอร์สวยเวอร์ สำหรับใครที่ชอบปลาคาร์ฟนะบอกเลย
นี่ตัวนี้
ว่าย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 
น้องตัวนี้
ตัวไหน ไม่จุ๊บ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 เขามีโซนให้อาหารด้วยนะ
เด้อ
แต่ต้องซื้อ
เอาซื้อไปเลย
ไอ้ยา
เดี๋ยวค่อยมา
งูยังดูไม่สุดเลย มันเวียนออก
น้องมันก็เดิน
มันเวียนออก
ปลาญี่ปุ่นไม่เกล็ดอ่ะ มันจะไม่เกล็ดมันไม่เหมือนเกล็ดบ้านเรา
อันนี้อยู่ในตู้นะคะ
นะ
อันนี้ปลาไซส์เล็กอยู่ในตู้เมื่อกี้ดูตัวใหญ่ในบ่อละ อันนี้เลี้ยงในตู้ นี่ แต่ก็ไม่สะใจเท่ากับตัวใหญ่เนาะ นี่
ตรงนี้สามสี
เขาบอกที่ดีต้องมีสีดำ
ก็นี่ดำ
ใช่ไหม ต้องมีดำแดงขาวหลักการมันใช่ปะ
สามสี
นะ
เนี่ยเขาก็ออกทางนี้ได้
ข้างนอกก็จะจัดเป็นสวนนะคะ ข้างนอกเขาก็จะจัดเป็นสวน ส่วนนี้ไม่มีปลา นี่ตรงนี้มีปลา เดี๋ยวเขาให้อาหารได้อย่างคุณลุงคนนี้เขาลงไปให้อาหาร อันนี้ขาวดำนี่ ฮะ แต่ข้างในมันสวยนะ อันนั้นนะตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดูระบบน้ำ
นี่เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมาให้ด้านโน้นนะคะ จ้าเอจ้าเอ นี่เดินทางไกลมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ <laughs> ข้ามจังหวัดมาเพื่อนั่งชินคันเซ็นมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะเนี่ย เย้ จุ๊บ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 เดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้ มัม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  ดูอ้าปากรอใหญ่เลย อ้าปากรอใหญ่เลยมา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  เนี่ยมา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  อ้วนปากตัวอ้วนปาก เฮ้ยสีนู้นสวยสีนู้นสวย นี่สีส้มสีส้ม สีส้มสวยมากสีเหลืองนั่นก็สวย นั่นสีเหลือง เฮ้ย ยังสวยอ่ะอันนี้ปลาคาร์ฟญี่ปุ่นของแท้นะเนี่ยไม่ใช่ที่เมืองไทยนะ ญี่ปุ่นของแท้
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นสายปลาคาร์ฟอย่างเรานะคะ บอกเลยค่ะว่ามาไม่ผิดหวังค่ะ ถึงแม้ว่าสถานที่อาจจะเป็นสถานที่ที่ขนาดเล็กนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่ปลานั้นสวยมากๆค่ะ
ตรงนี้น้ำไม่ค่อยใสเลย ตรงนี้น้ำไม่ใส อ่ะพอรู้ว่าคนมานี่ว่ายมากันใหญ่เลยดุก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  นี่พอรู้ว่าคนมาว่ายมากันใหญ่เลย หืม โอ้มันว่ายจากตรงนู้นมาตรงนี้ละ รู้ว่าคนมา
นี่ก็เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นเนาะใคร จะทำสวนญี่ปุ่นจัดไว้ในบ้านเลี้ยงปลาคาร์ฟแบบนี้ก็ดูไอเดีย ได้นะคะ แต่คือคงจะปลูกได้ไม่เหมือนกับเขานะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่มีน้ำตก นะคะมีน้ำตก ปลาคาร์ฟส่วนใหญ่จะชอบน้ำไหลๆอ่ะ สวยไหม ดูปลาเดี๋ยวไปซื้ออาหารปลา ซื้อตรงไหนว่าอาหารปลาเนี่ย นี่ ด้านนี้ก็มีอ้าปากรอใหญ่เลยนี่ จ้าเอ๋ตรงนี้มีตัวเล็ก นี่มีตัวเล็ก เฮ้ยสีนี้สวยดีอ่ะเนี่ย สีแดงนะ อ๋อตรงนี้น้ำใสมากเลยนี่ ตรงนี้น้ำใส โอ้ตัวข้างล่างตัวใหญ่มาก เฮ้ย เวอร์วัง เวอร์วังมาก เอ็งตรงนี้ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ตัวใหญ่เวอร์ มากันใหญ่ละมากันใหญ่ละ หืม จ้าเอ๋ หืมตัวโคตรใหญ่อ่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้ตัวใหญ่เวอร์ big size big size มาก ตัวใหญ่เวอร์ ตัวยังใหญ่ ใหญ่มากๆขาวเหลืองอันนั้นขาวเหลือง อันนั้นขาวไอ้ อันนี้สีทอง นั่นปลาที่ดีต้องดำดำแดงขาว นั่นสีส้มก็สวย นั่นสีส้มสวยอ่ะ โคตรตัวใหญ่อ่ะ ฮะ นี่คนไปทางไหนมันก็ว่ายไปทางนั้นนะ <laughs> มาเป็นขบวนเลย นะเอามาหาคนเอา ฮะ นี่คนไปทางไหนมันก็ว่ายมาทางนั้น นี่มาออกันใหญ่ละ หืม อะไร เวลาอยู่รวมๆกันสวยนะเนี่ย ไปเดินไปเดี๋ยวมันจะเดินตามมา เดี๋ยวจะว่ายน้ำตามมา มาแล้ว มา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  มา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  มันว่ายน้ำตามเรามาละเนี่ยเนี่ย <laughs> มันว่ายตามเรามา นี่นะคะ เขาก็จะขายอาหารเป็นโครนแบบนี้นะโครนละ
สาม
100 เยนเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน
สี่ ห้า
อ่ะ 5กับ 5นี่เดี๋ยวเราจะซื้อ 5 โครน อ่ะ อันนี้มันไม่ใช่แล้ว ได้เท่าไหร่ 3 อ่ะ
はい、はい、ありがとうございます。
4
はい、そうそう、はい、はい、オッケーオッケーオッケー、はい、はい。
ยกยกยก อ๋อ
はい、
โอเคอาริกาโต
はい。このコーンも詳しい。
อ๋ออ๋อ
อ่า
บีบี
はい、そうです。はい。
อ่า โอเค โอเค <laughs> อ่ะ ไม่รู้ภาษาก็ใช้ภาษามือนี่แหละ ไป นี่ โคนละ 100 เยน อุ้ย แล้วในบ่อใหญ่ให้ได้ไหมอะ
ไหน
หรือต้องให้ข้างนอกวะ
ได้
นี่จะให้อาหารปลากัน มาแล้ว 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 นี่ พอให้กับมือได้ด้วย <laughs> มากันใหญ่เลย <laughs> นี่ อ้าว มามามา ให้กับมือได้ด้วยนะ โน่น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  นี่ป้อนอาหารปลากับมือเลย มากันใหญ่เลย ฮะ มากันใหญ่เลย เอา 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 <laughs> จุบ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  อืม อืม <laughs> โอ้โห เราจะกินถูกไหมนะ เราจะกินถูกไหม อ่ะ เอาทางนี้บ้างก็ได้ อ่ะ เออ นี่ อาหารปลา
อ๋อ
<laughs> ฮะ เราจะกินถูกไหมน่ะ เฮ้ย ตัวใหญ่ นิ่มไหม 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 นี่ หืม อ้ำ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  <laughs> ยัดใส่ปากเลย <laughs> แล้วเขาบอกให้บี้โคน บี้โคนให้ปลาได้เลย ดูมันอ้าปากล้อแล้ว <laughs> ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่อ้าปากรอได้เลย จุ๊บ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  อ้าม อ้าว
เออดีว่ะ
ฮะ มันกินโคลนมันชอบกินโคลนนะ <laughs> โอ้ย ชอบชอบ ดูรู้สึกว่าตัวมันจะเป็นตัวเดิมๆนะที่กินเนี่ย เอา <laughs> ฮะ นี่เขาเรียกว่าป้อนกับมือถึงปากเลยนะ โอ้โห ไอ้ดูปากไอ้ตัวนั้นนี่ ดูปากไอ้ตัวนั้นนี่ ไม่
บางตัวก็กินดีดี
นี่ให้อาหารปลากันค่ะว่าเมื่อกี้ลืมกดอ่ะอุ้ยดูดนิ้วดูดนิ้วดูมันดูดนิ้วเลย <laughs> ไปซื้อมาใหม่ปะ <laughs> ไปซื้ออาหารมาใหม่ปะ อ้าวเอ้ยเปียกโทรศัพท์เปียก เฮ้ยตัวสีทองสวย เดี๋ยว จ้อม เอาลงไป เอาลงไป เดี๋ยวเดี๋ยว ดูมากันใหญ่เลยนะเนี่ย อ้ายดูดนิ้วด้วยดูดนิ้วด้วยอ้าย มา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 ชอบเหรอชอบเหรอ อีนวลนิ่มมากเลย ตุ๊ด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  ตัวนิ่มมากเลย มัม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  อ้าวอีก1 เม็ดเอ้ย <laughs> มันดูดนิ้วด้วยมันดูดนิ้วด้วย นี่ เมืองไทยก็ให้ได้เนาะแต่ละนี่มาไกลถึงญี่ปุ่นเลย <laughs> อันนี้ปลาคาร์ฟญี่ปุ่นของแท้นะ เงี้ยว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  หิวเหรอเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่รอแป๊บนึง เนี่ย <laughs> มันงับมือด้วยอ่ะ แต่ อีหมันเขี้ยวอ่ะเห็นแล้วหมันเขี้ยว มันดูดนิ้วด้วยนะรอก่อนรอก่อน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่สนุกมากๆเลยค่ะ ก็คือ มาญี่ปุ่นเนี่ยมีความคิดว่าเราอยากจะไปดูปลาคาร์ฟก็เลย search หานะคะ ก็เป็นที่นี่อะค่ะ ซึ่งก็ไม่คิดว่าไกลขนาดนี้นะคะ แต่ก็บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็อยู่ที่เมืองโอจิยะค่ะ ก็จะมีทั้งภายในอาคารและก็ด้านนอกอาคารแบบนี้นะคะ ปลาที่นี่บอกเลยค่ะว่าสวยมากๆเลยค่ะ สีสดมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าจริงๆค่ะสำหรับการเดินทางมา 2 ชั่วโมงกว่าด้วยกันค่ะ
ตรงนี้ไม่ค่อยจะมีแบบดำๆ แต่สีส้มมันก็จัดดีนะน่ะ
นี่ตัวนี้ชอบเว้ย
ตัวไหน
เหลืองอ่ะ
เหลืองขาวเหรอ เออ ไม่ค่อยมี
สำหรับ EP นี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ กับปลาคาร์ฟสีสันสวยสดงดงามอันนี้นะคะ
บายบาย บายบาย
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปละ บายบาย